สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชม <laughs> วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง KPP Channel นะคะ วันนี้เราแอบมาเปิดคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะกินก่อน ปลาแดกนัวเด้อห้ามบอกไผ่ บอกเด้อว่าปลาแดกไผ่ บอกเลยว่าปลาแดกของ KPP ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกเลย ดูค่ะ เห็นไหมคะ มันจะหอมนัวเด้อ
มาหมดแป๋ว
แซ่บ
อีกปลาแดกก่อน
ไม่เสียหัวปลาแดก
เอาใส่มายงชิดนะใส่มายงชิดนะ
แม่นแหละ ใช่มะม่วงไปเลยฮะ
ได้
แบบนี้เลย
เออแบบนั้นเลยแหละ
นี่เลยปะ
ตอนใหญ่ตัวแรกเจ้าใส่ตัวนั้นใส่อันใหม่เออนั่นแหละ
โซโซโซ
โอ้ยน้ำลายแตกโบ แต่ว่าปลาแดก KPP นะบ่ได้เป็นตอดแบบนี้นะจ้ะ ปลาแดก
อันนี้ผสมเอาเด้อ
สองอันสองยี่ห้อมาใส่กัน
อะไรบะ
คุณจะเอาปลาแดกตอน
ได้ไหมอร่อยไหม เป๊ะไหมแก เขียนทำเอาเรื่อง
ว่าจังไร
เป๊ะมาก
นะ
น้อยนะ
เมื่อวานถ้าไม่โดนของนาย
เออ
ฮะ
นายไปตลาด
เป๊ะมาก น้อยมาก
ป้าอายไปสั่งไปข้างนอกค่ะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ป้า
พบกับ KPP ตัวจริงเลยนะคะ
อ๋อ
มาค่ะทุกคนจากวันนี้นะคะไม่พาทุกคนกินอาหารในวันนี้จะเป็นผลไม้นะคะของเปรี้ยวนะคะ นำปลาแดกนี่แจ่วนี่เฮ็ดจากปลาแดกของ KPP 3 ขวด100 บาทนะคะแล้วก็ปลาแดกต่อนี่ของแม่น้องโบแล้วบ่ขายจ้ะลิขสิทธิ์จ้ะ หายากเนาะ อันนี้เป็นมะยงชิดนะคะคนเถียงกันหลายว่ามันเป็นมะปรางมะปรางไม่ใช่นะคะมันเป็นมะยงชิดเนาะ เม็ดมันก็จะเป็นแบบสีม่วงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยมา ลุยได้ อู้
อื้อหือ บ่แม่นแล้วโควิดนี่ครับเป็นละ
เหมือนปลาแดกปะ
อืม
ปลาแดกตอนมันก็จะเหม็นเป็นธรรมดา บัวไหม บ่ค่อยส้ม มายงชิด ไปเอามาใส่ อร่อย <laughs> ท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้มันจะออกอมหวานอมเปรี้ยวเนาะ ความเปรี้ยวกับความหวานแต่ละอย่างนี้มันแตกต่างกันได้เนาะว่าปะ
ว่า
มีแห้งเลย ปลาแดกลีซึมจ้ะแพ่บแซ่บไอ้แซ่บแซ่บอ่ะขอตอนหนึ่งเอาหัวมัน
มะม่วง
ต้องขอโทษสำหรับคนที่เพิ่นบ่กินปลาแดกดิบแล้วจ้ะก็ไม่ต้องใส่ปลาแดกดิบก็ได้ใส่แค่ปลาแดก KPP ก็เป๊ะ มีอ่อมไก่อยู่นะ ปานฟ้าลั่น
หมา
เป๊ะ
ว่ามันสิขาถงสาถงสืบอยู่บ่
รัศดาวะน่ะ ไอซิซื้อวอลเปเปอร์สีดำมาติดเพราะว่าใส่สีขาวเนี่ย อาหารมันบ่โดดเด่นนะบ่เนาะต้องเอาสีดำ มะยงชิดมะปราง
อืมคือแพงกว่า แพงกว่า เป็น17 บาท ก็มีค่าส่งพอ
เอามึงมองบะ
ได้หมด เก็บคำยังไง
หวาน
อุปะอุปะอุ
อุ้ยลึก หมื่นสิพาไปประพาสโคก ดูสิตอนต่อไป ว่าบ่ว่าเด้อปีนี้นะข้าวยามห่อนไวขนาด
แม่น
ไวบอก
ไว
แบบเบอร์แล้วบะ แขน ปกติเดือนเมษา เนาะ
วันนี้
อุ้ยเมษายังหนาวเลยตอนนั้นสงกรานต์อะยังแบบ
อันนี้
ฝนตก
อากาศเย็นเออ
ต้นเดือนมีนาเนี่ย
หนาวสักได้เขาก็นอนตุ่มผ้าห่ม
ขอหน่อยเถอะ
บอกผิดไปแล้วเมื่อกี้หนาวสักใดก็นอนตุ่มผ้าห่มมานะ
อืม
มันเป๊ะอ่ะ มันได้
ขออย่างขอมีดบะ
หวาน หวานตา มายงชิดเนี่ย ต้องกินตอนที่มันมาอ่อนๆ
ใช่
ปาดมื้อแรกที่กินหลายปานเนี่ย นอนห้องน้ำได้ตอนแรก คอยเบิ่งทรงละ กินก่อนก่อนที่จะไปต่างประเทศแล้วจะไม่ได้กินแล้ว
หัวอึบลง
<laughs> เดี๋ยวมีปัญหาอีกเนาะ เราไม่พูดแล้วเราจะไปเลยไปงอลุงก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่ไปง้อพ่อก่อนนะเดี๋ยวแม่จะกลับมาใหม่
ยินดีต้อนรับ ทำวันนะอายคงได้ไปประชิมเฮาแน่ๆเลย ถ้ายังตัดอยู่จัดอยู่
อะไรนะ
ทำวันนายคงได้มีไปประชิมเฮาแน่
เนาะกลับมาเนาะ เบิ่งละ
ๆมาอาจจะเฮ็ด
เฮ็ดวีซ่า
วีซ่า
ไปเดี๋ยวสิไปผูกแขนลูกหลาย เต็มอยู่ บักดองก็อยู่ห้องเพิ่นแล้ววะอยู่มันก็จบแล้ววะ
อยู่คนละห้องจบมเดียวกัน
เขาบอกมาเขาคือว่ามันอยู่ม.2แต่ว่าหน้าเขาเด็กมันบอกมันว่าเขา
มันมึนอะ เมื่อแม่นเป็นเด็กมึนนะคำว่ามันหานะแบบ
อืม
เคยอย่างฮะมึนดื้อบอกเคยอย่างฮะ แล้วคำมินนะ คือบ่
อืม
เราเปิดเราออกซื้อแล้ว ทำอย่างนี้นะคะมันก็จะเข้ารสกว่าเดิม ประเดกยายมูซิดซ้ายเอา ว่าบ่ เจอประเดกยายปีเข้าไป เบอร์วะ
เผ็ดว่ะ
โบคนละตัวครับ โบ
อือหือ
ต้องจัดแล้วแหละ จัดว่าเด็ด โบไหมไว้
อยากกินมะยงชิด
โดนแทงวะ
ใช่แทงข้างหลัง
ขนาดบอกค่อยแซ่บเลยเนี่ย
เหมือนน้ำเดนเนาะ
มีนะโม
พอดี อร่อยอ่ะมายงชิดสักตอนแล้วเราก็จะไปละไม่ไหว
อ๋อ
มันแบบ มันหน้ามันหลายเนาะมายงชิดเนี่ยเนาะน้ำมันจะเยอะแล้วมันจะอร่อย
โอ้ย
ขอเธอเอาปลาเข่งไหม เธอเอาปลาเข่งเราเอาปลาซิว โอ้โหอันนี้มันปลาอะไรเนี่ย มันเป็นปลาแดกงูหรือเปล่าแก หยุดไม่ได้จริงๆ มะม่วงมันเป็นยัง มายงชิดหาผ่าแล้ว
อาหารโคตร
ห่างสมนาอายนี่แหละ
พอดู
เดี๋ยวมา
ข้อยก็สั่ง
สั่งเล็บเจียววะถูกกว่าอีก
เออสั่งให้แน่ จะให้ลุงติดให้เวลาไปต่างประเทศเนาะสิเป็นสาวเล็บเจลตลอดได้ปะนี่นะกสิถ่ายเจ้าก็เห็นวิดีโอนะอายถ่ายให้ลุงติดเล็บเจลให้
เปลี่ยนมือละลายเลย
น่ารักแล้วหอมแก้มกันมัวมัวจุบกันด้วยคิสบิซูบิซูได
อิสาคนมีความรักเด้เนาะ บิซูบิซู
รักเราไม่เก่าเลย11 ปียังเหมือนเดิม แพ้กันเก่าเลยพี่น้องจ๋า อันนี้คือ บ้านเมืองเขาจะกินอาหารก่อน แล้วก็มากินผลไม้ เรา กินผลไม้แล้วก็ไปกินข้าว อันนี้เป็นอ่อมไก่ของแอนนาวา แม่ออนเพิ่นขอซื้อมะยงชิด ลูกแก่ๆ เพื่อจะเอาไปปลูก มันบ่ทันแก่จักเทื่อ
เบิดก่อน
โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าผู้ใดสนใจสินค้าอะไรก็ทักมาได้นะคะ น้ำปลาร้าของ KPP 3 ขวด 100 บาทปลา เจ้าบองว่าพิษเอาเจ้าลาวหมดแล้ว เจ้าบองยังมีขาย 69 บาท เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวก็มีขายดีท็อกกัน179 บาทจ้าผู้ใดสนใจอย่างกระทักมาได้เนาะขนมจีนน้ำนัวก็มีน้ำกะปิก็มีอบแห้งก็มีจ้าสนใจสินค้าอย่างกะทักมาเลยแผ่นรัดเอวก็เป็น pre-order สั่งมื้อนี้ได้มื้อฮื้อนะจ๊ะบ่ได้ปุ๊บปั๊บเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจอีหยังกะทักมาโลดอายขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อมื้อนี้อายกับลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อฮักและแพงพี่น้องสู่ขู่สู่คน สาธุ